ครับผมทุกท่านครับและในพิธีท่านผู้อำนวยการดรสุพลจอบทองก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถวายความเคารพ ท่านเข้าสู่พิธีการมาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเจริญพระชนมพรรษา ซึ่งโรงเรียนโนนสูงศรีธานีได้ดำเนินการจัดพิธีในวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารร้อยปีศรีธานี โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ลำดับต่อไปเชิญหัวหน้าระดับทั้งหกระดับ ถวายพานพุ่มทองพานพุ่มเงิน หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ไลไทยสงฆ์ หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ภักดียา หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สุเมธีกิติการุณ หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ วงชัยหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ครูปิยพงษ์เขตขลังหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดรสุพลจอทองท่านประธานในพิธีได้ถวายพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและถวายธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า พิธีคำถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและกล่าวนำคำถวายสัตย์ปฏิญาณ ขอเรียนเชิญครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระเจ้า นายสุพลจอกทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ในนามของผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันใน ที่แห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติ เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้สถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ และเกิดเป็นความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างแน่นแฟ้น ณ มหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญชวนผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ตั้งจิต พร้อมน้อมอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลประทานชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาราชาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงประพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน โรคาพาธประราชล้างห่างไกล มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญ ร่มฉัตรปกเกล้าเหล่าพระสุนิกร ตลอดจิรัติกาล ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำบรรดาผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน สนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายสุพลจอกทอง ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
และพลังของแผ่นดิน
และพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอนแห่งศาสนา
โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาของศาสนา
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาประฟ้าไกล ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญณประจำเพียงอริยไทย อันจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ในฟ้าสดใส มหาราชาราชินียิ่งทั้งปวงชนชาวไทยยังไกลพระผู้ใหญ่ถวายใจ สาธุ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาประฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรสู่ดวงใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี
คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ท้องฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย รักไว้พระคุณในถวายใจ ส
เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำว่าทรงพระเจริญสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน ทรงพระเจริญ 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 ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ของโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดรสุพลจอมทองท่านประธานในพิธีได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และนางสาวนาริยาเปลี่ยนขุนทศนักเรียนชั้นม หกทับแปด ได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้า ครับสำหรับพิธีพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับ ร่วมบันทึกภาพบริเวณหน้าด้านหน้าเวทีนะครับ ขอเรียนเชิญครับ นักเรียนทุก